นายวาสุเทพแจ้งสว่างนะครับมาจากกศนตำบลลำล่อนะครับ
ไม่เป็นไร
แนะนำชื่อ
ไม่ไม่ไม่
แนะนำชื่อ
แนะนำอ่า
อ๋อนี้เป็นนาย สิริวัฒน์นิสัยพันธ์นะครับเป็นสมาชิกในกลุ่มนะครับ ครับวันนี้จะมาเสนอเรื่องกระถางชีวภาพรักโลกนะครับ
ที่มาที่มาความ
ที่ ที่มาและความสำคัญครับก็คือ กระถางนะครับคือเราจะ ทำขึ้นมาเพื่อ ไม่ให้เกิดปัญหาโลกร้อนนะครับคือนำวัสดุวัสดุเหลือใช้ จากชุมชน ครับมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้นะครับ แล้วก็
ยาตรงหลังเคาน์เตอร์ มีกล่องยาอยู่
วัตถุวัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ เพื่อนำมา เพื่อนำมาผลิตกระถางชีวภาพ
คนดี
วัสดุที่เหลือใช้จากธรรมชาติเพื่อแทนถุงพลาสติก สองเพื่อนำวัสดุ ในท้องถิ่นนะครับที่เหลือใช้ มาใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ครับแล้วก็ วัสดุที่ใช้ครับก็จะมีกับกับ มีใยมะพร้าวมีแกบมีมูลสัตว์ แล้วก็มีเปลือกไข่ แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง ครับ แล้วก็ไอ อะไรวะขุยขุยมะพร้าวนะครับ มันก็ เราก็ หามา จาก ที่ตามชุมชนที่แบบ เขา ใช้มะพร้าว
มีมะพร้าวเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ก็จะมีประโยชน์แบบ
มาจากคน
มีอายุการใช้งานที่นานด้วย
ตัวไหนครับตัวไหนใช้งาน
เอออะไรทำให้ใช้งานนาน
ก็จะเป็น แบบนี้ครับ
มี
มันจะเป็น มีแกบมีใยมะพร้าวครับไข่
มี อะไรวะ
แร่ธาตุที่ดีครับ ขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนการทำนะครับ ก็นำใยมะพร้าวแกะปูนใสแล้วก็เปลือกไข่ครับมาผสมกันให้เข้ากันก่อนครับ
อืมอืม
แล้วก็นำแป้งไปต้มไปต้มแป้งมัน
แป้งมัน
ต้มให้มันร้อนเป็นกาวแล้วก็นำมาผสมกันครับแล้วก็ใส่แม่แบบแม่แบบแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนึงครับแล้วก็แกะออกมาก็เอาไปตากแดดให้มันแข็งตัว
ที่เราพูดมาเรามีมาด้วย
วัสดุ
แป้งแป้งที่ใส่
ไข่
แป้งแป้งก็จะ
ไข่ไข่
แป้ง
ใช้อยู่เขาครูก็ฟังจากเราพูดเราพูดว่าเราใช้อะไรบ้าง
ตัวอย่างมันดีดีแต่ที่นี่จากกระบวนการ
อันนี้มันใช้ใช้ได้นานไหม
ประมาณเดือนได้
แรงแรงมาเล่นกัน
<laughs>
ท้ายรถให้ต้นไม้เปิดท้ายรถให้หน่อยนะคุ้นๆเหมือนเห็นอยู่ชั้นหนึ่งต้นไม้เอ๊ต้นไม้นะคะ
ที่บนบานนะหลักๆคือคือสามตัวนี้
ใช่ครับเป็น
แล้วเราอะไรเป็น
แม่แบบผมจะใช้เป็นใช่อันนี้ไม่ได้เจาะครับเพราะว่าน้ำมันจะระบายได้
อันนี้เราจะปลูกปลูกปลูกแล้วเราจะใช้ไว้แบบนี้เลยไหมหรือเราจะต้อง
ถ้าเกิดมันโตเต็มที่ถ้าเราจะลงก็คือลงได้
แล้วถ้าโชว์ลอยลอยลอย
ไม่ได้ครับช่วงนี้ก็ได้เราก็หาได้ครับหามาลอง
ถ้าเจอความชื้นเจออะไรรดน้ำไปมันมันจะย่อยสลายอะไรไหม
มันก็มีย่อยครับแต่คือเราก็จะลดแค่แบบแค่แบบพอประมาณไม่ได้แบบ
ลดแบบพอประมาณ
ใช่
ต้นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำงั้นก็เป็นว่าผลการทดลองแล้วรดน้ำค่ะ
ใช่ครับคือเราไม่ได้สั่งว่า
คือไม่ใช่ถ้าเอาบวงก็คือไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
ต้องเหมือนเหมือนเข็มฉีดยาปื๊ดปื๊ดปื๊ดต้องเข้าไปข้างใน
เยอะ
อือฮึ
คือคือโดนโดนชิ้นงานไม่ได้
มันก็ได้แหละครูคือแบบ ลดพอประมาณ
นี่เล็กเด็กเล็กเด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 ็ก
ครูนี่เนาะ
ไปนั่งอยู่ตรงนู้น
ไม่โดนใช่ครับมันก็
ไปไปนั่งตรงนู้นค่ะคุณครูเชิญนั่งค่ะ
จะแข็ง
มันเหมาะเหมาะกับทำเป็นไอ้นี่ไหมทำเป็น
ทำต้นไม้
โดน
เป็นเป็น
โดนโดน
ที่เขาทำเหมือนเมล็ดอะไรสักอย่างหนึ่งพอถึงเวลาก็ไปฝังพร้อมกันตัวนี้เลย
ได้ครับได้
อืมตัวนั้นตัวนั้นได้แน่นอนแต่ถ้าได้โชว์ไม่น่าได้
แบบ
ทีนี้ถ้าเราโชว์จะต้องมีอะไรที่เคลือบเคลือบผิวมัน
เพราะว่าเราลดน้ำ ถ้าเราทดลอง ลดน้ำขนาดเนี้ย ทดลองแล้ว
หกเดือนคือทดลองไม่รดน้ำเลย คืออยู่แบบเฉยๆเลยแต่ถ้าทำแล้วปุ๊บแล้วก็รดน้ำปุ๊บ
ลดลดน้อยครับ
เราต้องใช้วัสดุอะไรที่มันถ้าฝักบัวมันจะบาดเออ
อะไรที่ ปานแบบ
อย่างแก้วก็ได้ครูก็ อย่างคือแบบ ให้มันแบบให้มันได้น้ำไม่ได้แบบเยอะ
อย่าให้ได้เยอะ
ครับ มันก็ถือมองเห็น
โครงงาน
ทำเองครับ
สมมติสมมติเดี๋ยวก่อนนะ ว่าใส่แป้งมันเยอะ
ใส่น้อยใส่น้อยก็
ถ้าใส่เยอะ
ถ้าใส่เยอะก็คือมันก็เหนียวครับแข็ง
ต้องต้องหุ่นด้วยนะต้องหุ่นให้ดูด้วย
ถ้าน้อยก็คือ มันจะมันจะ มันจะยุบ เรียกว่าไงครับมันจะไม่ค่อยติดกันมันจะ หลุดหลุดง่ายมากกว่า
น่าจะมีแบบว่าเป็นส่วนผสมมาแล้วแล้วก็เราเราค่อยมาใน ตัวหนึ่ง
หนูว่านะถ้าใส่เยอะนะมันจะจับตัวเป็นก้อนไม่ได้ มันจะเหลวไง แต่ถ้าใช้น้อย มันก็ไม่จับตัวอีก
มันมันอัตราส่วนเท่ากับเหมือนเราทำเรา ใช้ฐานแท่ง
ใช่ครับก็มันก็ทดลองครูคือใส่น้อยมันก็จะ ไม่ค่อยติด
ใช่เพราะว่าส่วนผสมมันไม่ติด อย่างเหมือนฐานฐานแท่ง ตีทีตีที่ผม
ให้แผ่นทำไมไม่ฉีกหรอ
พวกนี้เราต้องเหลวต้องเป็นน้ำกว่าน้ำต้องตกความ เป็นก้อนมันก็ไม่เข้ากันไม่เข้ากันน้อยให้เปียกให้
ทำไม
ใช่ครับก็ขยำขยำ
เหมือนชุ่ม ใช่อืม
แล้วค่อยเอามาใส่
มันจะขยับได้ไงในเมื่อเรา
อืม
ทำก่อน
มันทำยากอยู่นะ
ใช่ไหม
มันต้องเผาใน
ก็คือแค่เพราะว่า
เตา ที่
พวกเนี่ยมันจะไม่ค่อยร้อนมากถ้ามัน
อุณหภาพคงที่
พวกดินพวกแกบ มันก็ร้อนอยู่แต่คือเราก็ยังขยับได้
มันต้องทำของ
แป้งข้าวเหนียวมันต้องไปไปต้ม
ต้มแล้วมันเอาไปเทใส่แกงได้ป่ะ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเย็นมันก็จะเซ็ตตัวแล้ว
ก็ขยับไปเรื่อย
ไม่แต่จะขยับได้ยังไงในเมื่อแป้งมันร้อน
ไปดูช่องของ เขารวมกลุ่ม
ๆได้นะครับ
ใช่